สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พ้อกันยามค่ำยามแลงครับพศพาพี่น้องมาตามแนวทางรัฐบาลไทยพ่อขจรนะครับ เขาสามตัวโตดพี่น้อง เก้าสองหก ครับ ถ้าหกกลับเป็นยังไงพี่น้องตรงๆนะครับ ตัวเลขแนวทางของพ่อขจรนะครับ สองเก้าก็ได้นะครับสองเก้าเก้าสอง เป็นยังไงเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เฮาโชคหมานนำพ่อขจรบ่ครับ ผู้ใดโชคผู้ใดหมานก็ดีใจนำเด้อครับ เอาจังใดก็มาตามต่อนะครับมื้อนี้ตามต่อออกปุ๊บ ออกปุ๊บ ปล่อยเลยว่าซั่นพ่อขจรว่าบ่ต้องพิมพ์รอนะครับ ไม่ต้องพิมพ์รอนะครับ พ่อขจรมีแต่นั่งรอสิบอกตัวเลขแล้วครับ ไปพี่น้องไป เบิ่งแต่แอดมินนั่งหลับทราบอยู่เพิ่นเฮา เข้าไปเบิ่งนำกัน
ตามนั่นแล้วเด้อแม่
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อขจร
สวัสดีครับพ่อขจร
ครับสวัสดีครับเด้อทุกผู้ทุกคน
โอ้สามตัว
ของเฮาทั้งหลายก็ได้ครับ
สามตัวโต๊ด
เป็นไงเนาะโศกบ่เนาะที่ผ่านมา
สามตัวโตดเลยเนาะพอเนาะ
ครับ
คือแม่นแต่พ่อ
เขาอยู่บ่พ่อยกให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนะครับ
เขาทั้งสามตัวสองตัวนะ
เอายกให้เพื่อนเบิ่งเลยพ่อของแท้บ่
นี่เด้อของแท้
ตัวใดตัวใดพ่อมองไหนที่เนี้ยที่เนี้ย
ของแท้มีผู้ใดบ่เนาะมีผู้โศกผู้หมานบ่เนาะ
สิให้เบิ่งเลยพ่อตัวไหน
เก้าสองหก
สามตัวโต๊ดเนาะครับเนาะ
กับเก้าสองนั่นแหละครับ
เข้ามาแล้วจะงวดแล้วก็
มีรางวัลที่เจ็ดอ่ะ
เข้ามาเจ็ดงวดแล้วพี่น้อง
มื้อนี้ สิบให้ต่อบ่พ่อ
ให้
เอาเอาลงก่อนครับ
โอ้พอได้พิมพ์ล่อยากตัวนี้
บ่
ให้ต่อเลยบ่พ่อ
ให้ทายากให้ต่อโลด
ออกปุ๊บได้ปั๊บเลยเห็นบ่พ่อ
ครับ
โอ้สูตรนี้นี่คือแน่นอน
คันโดนไปเพิ่นสิว่าเอาของงูมาออก
อ่า
พ่อต้องหายก่อน
ครับต้องให้ก่อน
เพิ่นนี่เพิ่นอานี่บ่
เอาในบัตร
เบ้าเด่นเบ้าหยอกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ห้าเก้า
โอ้ย
วันวันที่สิบหกนี้
อยากหัวน่ะ
วิ่งวิ่งตัวใดพ่อมีวิ่งบ่
นั่นเด้ นี่เขียนไว้นั่นเด้
ให้พ่อเว้านะพ่อ
วิ่งตัวใดก็พ่อ
วิ่งศูนย์ร่องหก
เอาไปเล่าไม่ได้
วิ่งศูนย์รองหก
ศูนย์กับหกนี่มาน้ำกันได้บ่พ่อขจร
ได้มาถึงบนทั้งล่างเลยงวด
พ่อ
โอ้
กอดข้อกันน้ำอ้อมเลยบ่พ่อ
กอดข้อกันลำบอมโลด หกศูนย์กับศูนย์สี่แล้วมันสิมา
งวดเนี่ย
เออ
ศูนย์กับหกอันใดมากก็กะหลายก็กัน
ศูนย์มาหลายกว่า
ศูนย์มาหลายกว่าพี่น้อง
กอดข้อกันล่อมอ้อมตี
ก็สิว่าก็ก็ก็สิว่ามันศูนย์หลายกว่าเพราะว่ามันติดทั้งสองตัว
ยี่แปดบอกกุมภาพันธ์
เดือนนี้มียี่สิบแปดเมื่อ
มั่นใจว่าพ่องวดนี้ วันที่สิบหกสิถึง
มันใจคือเก่า
มันใจคือเก่าเอาเต็มร้อยบ่
บ่เอาซ้ำเก่า
เออแม่นอี
พ่อไหนซ้ำเก่าพ่อ
หกสิบ
หกสิบ
ครับ
คันให้เต็มร้อยมันเป็นหยังก็พอ
เอาหกสิบซ้ำตัวมันนั่นล่ะ
เออ
คันคันเอาเกินคันเอาเต็มร้อยมันแลนหัน
มันไกล
มันแลนไก่
คันเอาหกสิบนี่ต่ำตึ้งติ
เอาหกสิบต่ำต่ำตึงโลดกูเที่ยว
อยู่สั่ง
อยู่สั่งมั่ง
เก้าศูนย์
ตัวไรก็พ่ออยู่สั่งมั่ง
ต่ำต่อเพิ่นเพิ่นต่ำต่อเนี่ยเพิ่นอยู่ตัว
อ่า
ครับ
ตัวได้ละพ่อตามต่ออยู่สั่งมั่ง
เอาสามตัวก็เนาะ
ครับ
เอาว่าเลยพ่อ
เก้าหกศูนย์เก้าศูนย์สี่
เก้าหกศูนย์เก้าศูนย์สี่
ไล่ไปเลยพ่อ อ่านสู่พี่น้องฟังเลยจ้า
ครับต่อไปก็มีสองตัว หกศูนย์กับศูนย์สี่เป็นตัวเน้น
อย่าเฝ้าเน้นพ่อไล่ไปเมื่อสุตูซะก่อน
บอก
จ้า
เอาเอาเอาซุ่มบ่เน้นก่อนเนาะ
เอาไปน้ำกัน
เอาไปน้ำกันนั่นล่ะแต่ว่าบ่ทันได้ว่าเน้น
อ่าหาเก้า
ห้าเก้าต่อไป
แปดสอง
แปดสอง
เลขสี่แปดนกบอก
เก้าสามมาตัวเก้าอีกแล้ว
เก้าสาม
หกศูนย์
หกศูนย์
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
จบ
แปดคู่แปดหาง
หกคู่หก
หก
เอาหกคู่หกหางเอาตา
เน้นตัวใดก็พ่อสามตัวเน้นตัวใดค่ะ
เน้นเก้าหกศูนย์กับเก้าศูนย์สี่
เก้าหกศูนย์เก้าศูนย์สี่
เน้นทั้งสอง
เน้นชุดสาม
เน้นทั้งสองคูณละ
สองตัวเลยพ่อ
สองตัวก็เน้นหกศูนย์กับศูนย์สี่หั่นละ
หกศูนย์กับศูนย์สี่โอ้มักศูนย์ตัวนี้
โอ้มันกอดข้อกันมอมๆมาเลยตัวนี้ศูนย์
สายวิ่งเนี่ยพ่อวิ่งตัวไหน
วิ่งศูนย์กับสี่โอ้ยวิ่งศูนย์กับหก
วิ่งศูนย์กับหก
โทร เลขโทรตัวใดก็พ่อ
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์ เก้า ศูนย์
เก้าแปดสี่
เก้า แปด สี่
สองห้าเจ็ดสาม
สองห้า เจ็ดสาม
ออกปุ๊บไม่ต้องรอ บ่ต้องพิมพ์รออย่างพี่น้องเอ้ย
นี่มันจังค่อยแม่นเก่งคักเนาะนี่
ของแท้เด้นี่ของแท้
กายมาออกหมายเลขโทรศัพท์ <laughs> เดี๋ยวเสียวนาจิตัดเหรียญมึง
เน้นตัวใดก็พ่อ
<laughs> เน้น เน้นหกศูนย์กับอันศูนย์สี่
หกศูนย์กับศูนย์สี่สามตัวเด้จ้า
สามตัวกับเก้าหกศูนย์เก้าศูนย์สี่
เก้าหกศูนย์เก้าศูนย์สี่โอ้เน้นทั้งสองตัว
ยืนเบิ่งใส่
ว่าแม่นของผู้อื่น เอ้ากด
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ก็พ่อมือนี่
หกสิบ
สิบหกกุมภาพันธ์นี่เนาะพ่อเนาะ
ครับสิบหกกุมภาพันธ์
ออกบ่ทันพ่อสมองพอขจรเฮ็ด ได้เลย
พอแล้วจวดจาดเลย
อ่า
จวดจ้าดฟาด
คำนวณบ่พ่อ
จุดจาดฟาดบึ้ม
ออกปุ๊บได้ปั๊บของแท้พี่น้อง ไม่
ตัวเน้นตัวนัก
ตัวเน้นตัวนักก็คือยังหกศูนย์กับศูนย์สี่
หกศูนย์กับศูนย์สี่
ครับ
มันใจบ่พ่อรอบนี้มันใจบ่จ้า
มันใจคือเก้าครับหกสิบเปอร์เซ็นต์
หกสิบ
หกสิบ หกสิบนี่มันมานบ่พ่อจังได
กันอยู่หกสิบมันอยู่เลขมันหมาน
ตัวเด่นตัวร่องมาน้ำกันเลยบอกว่า
ครับตัวเด่นตัวร่องมานํกัน แต่ว่าอย่าถิ่มเด้อตัวร่อง
ตัวร่อง
ตัวร่องห้ามถิ่มแท้ๆมันก็มีอยู่อันอหย่างอ่ะ
ตัวใดล่ะตัวร่องพ่อ
ให้เอาคือเก่าเนาะพ่อ
ให้เอาคือเก่าเฉพาะเลขมันบ่หลายคู่เนาะ
แม่น
อืม
เลขมันบ่หลายคู่เอาคือเก่า
ก็ดีละซ้ำนี่
ตัวร่องก็มีห้าเก้า
ครับ
มีแปดสอง มีเก้าสามมีเจ็ดหนึ่ง
ครับ
มีร่องแค่สี่ตัวเด่นสองตัว
หกคู่หกหางหนึง
ซื้อยังให้ติดศูนย์ว่างวดนี้พ่อ
ครับติดศูนย์
ครับ ซื้ออะไรก็ช่างขอให้ติดศูนย์ แต่ว่าเน้นๆหนักๆคือตัวใดก็พอ
ตัวเน้นตัวหนักก็คือยังหกศูนย์กับสี่ศูนย์สี่
ครับ
ศูนย์กับศูนย์สี่คือตัวเน้นตัวนัก
เอาแมนมาพ่อยกให้พี่น้อง
เอายกพ่อขจรบานนี่
ยกเบิ้ง
เบอร์โทรก็อยู่ข้างล่างเด้อครับเด้อ ศูนย์เก้าศูนย์เก้าแปดสี่สองห้าเจ็ดสาม
พิจารณาเด้อพ่อแม่พี่น้องอยู่ผู้อยู่ทางไกลทางไกล กันได้เบิ่งแลกันได้เบิ่งได้ชมแล้วก็ พยายาม
จ้ะ บ่นั่นแล้วคุณถอยไป
ตัวมักตัวชอบตัวได้พ่อ
พยายามพิจารณาตัวมักตัวสอบก็คือหกศูนย์กับกับศูนย์สี่ครับ
เขามาอีกงวดแล้วครับพ่อ
งวดนี้เป็นงวดที่เกียรติ
เขามาแล้วมันงวดที่เจ็ด
ครับ เป็นงวดที่เกียรติที่ผ่านมาแล้วครับ
ครับ